สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านช่างใหญ่นะคะ ก็มากับแม่ออฟนะคะ เอากับข้าวนะคะ มาให้นิกกี้นะคะ เช้านี้นะคะ มากับแม่ออฟเนาะ นี่ค่ะ ไปดูนิกกี้กันค่ะ นิกกี้ นิกกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิกกี้ ลุกขึ้นมา ตื่นแล้วเหรอ ลุกขึ้นมา จับหน่อย อากาศร้อนนะวันนี้นะ <laughs> อากาศร้อนนะลูก ร้อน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  อุ้ย มองไม่เห็นเลย
เอาเดี๋ยวเข้าไป
ไป เดี๋ยวเข้าไปหา
เดี๋ยวมันใส่ให้ก่อนเด้อ ไม่อบอุ่นแล้วคราวนี้นะเราก็เข้าได้แล้วล็อกไว้เลย ล็อกไว้ ตรวจสำรวจโอ้
เฮ้ย หิวแล้วเหรอ หิวแล้วเหรอ
เอาไป
นะมากิน มากิน มากิน มากิน
มาลูกมา
ไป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 กินกินแล้ว
กินตรงนี้แหละ
เดี๋ยววันนี้ได้สระน้ำใหม่
มาลูกมา ไปสระน้ำบอกเดี๋ยวหนูจะกินอะไรก่อนเดี๋ยวอันนี้เอาก่อนแล้วพวกหนูจะไม่กิน
สระน้ำใหม่
เอาตัวนี้ก่อน
กินบดก่อน
กินบดก่อนลูก โอ้สลัดสลัดมาเร็วมาเร็วนี่ ไอ้ปลามันรู้ด้วยนี่มันมีชิ้นอันนี้เด้
<laughs>
อันนี้อันนี้ กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวจะให้รางวัล
เดี๋ยวจะให้รางวัล
หนูต้องกินก่อน โอ้แมงหลาย
แมงเยอะ
อ่ะหมุนหมุนหา <laughs> แมงก็กัด <laughs> โอ้ย
เอาไปจำปาลงปะ เมื่อวานไม่ได้มาหา
กินอยู่ได้ปานกินอยู่แต่ค่อยๆกิน อ่ะลูกอ่ะ พลกัดกระดากระดออันนี้ฮะ หากินแต่ของ <laughs> หากินแต่อันแนวแซ่บเนาะคลุกใส่ข้าวแล้วกะ
หาคุกเขย่ากินคุกใส่ข้าวคุกเป็นชิ้นเล็กเขาก็ยัง แสดงว่าต้องเอารสข้าวน้อยๆมาเนี่ย <laughs> กับเยอะๆเขาก็อยากให้นิกกี้กินข้าวแหละ
ก็ยังให้มันกินข้าวนี่แหละ ก็เลยแบบนี้เดี๋ยว
อันนี้ก็เยอะแล้วนะ
เอากินก่อนกินก่อนลูกกินก่อน ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวสน เห็นยังไม่เห็นถ้าเห็นน่ะ
ไม่กินเลย
ไม่กิน
ถ้าเห็นนะไม่กินเลย
นั่นแหละนั่นแหละกินเข้าไป
อาหารเยอะอยู่เลยนี่กะ
อาหารเยอะอยู่
โอ้จังหยังเนาะครบแข้งครบขา เอามามามานี่มากินสักก่อน
แมงมี
แมงมีบ่เอาแมงมี
แมงมีแล้วค่อยไปดื้อ กินก่อนแล้วค่อยไปดื้อ
ก็อยากรู้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนเพราะว่าอาหารก็มีเนาะ
ใช่ อาหารก็มีอาหารเสริมก็มีอะไรก็มี
อันนี้ ใช่ปะนิกกี้
แล้วเรียกค่อยเหรอเมื่อกี้บอก
แซ่บแล้วไก่กระดอก
อืม
เออกินเก่งแล้วป้าน
อือฮึ
กินเยอะด้วยอ่ะกินกิน
กินให้หมดนะ
เอ้าเอาเจอแล้วป้าน เหลือมาแล้ว
ถ้าเจอก็จะขอกินเลยแล้ว
เออถ้าเจอในมือนี่แหละ อุ้ยหยาดลงไป
ไปไหน อิ่มแล้วเหรอ
ไปไหนไปไหน
ไปดูเพื่อนแล้ว
เจอพี่แอนมาแล้ว
อ๋อแอนมา เห็นพี่แอนมา
ป้าถ้วยข้าวละลายอะไร
<laughs>
ไม่ใช่น้อยเลยนะ ถ้วยข้าวบักใหญ่เลย
นู่นพี่แอนก็ต้มไก่มาฝาก
ไม่นี่ไม่
นี่มานี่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 มาเร็ว
โน่น
นี่
นี่มากินไก่นี่
มากินไก่เร็ว
มากินไก่เร็วๆ
มันเห็นเอเห็นขึ้นมา
เห็นพี่แอน
นี่นี่นี่กินนี่
เห็นเพื่อนอยู่ข้างนอกด้วย เออ
เอ อไม่ให้ไป
ฟันเหรอ
กินข้าวก็เยอะแล้วครึ่งนึงแล้ว
อืม
กินไก่กับแม่ดีกว่า
อืม
ไม่ต้องไปสนใจเขาเอากินซะ
อืม
เอากินเล็กให้
กิน
โอ้บาทเดียวก็
<laughs>
ขาเล็กเลย
ฟันยังแข็งแรงอยู่ ฟันยังแข็งแรงอยู่
โอ้โหสุดยอด
เก่ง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 
สงสัยจะกินข้าวประมาณนั้นละบ้านเอ้ย
จะแย่งกินแล้ว จะแย่งกินแล้ว
ก็เจอแล้วได้ในมือเนี่ยอันนี้รางวัลอาชีชิ้น
อืม
ไม่ให้กินเยอะ
กินแล้วก็อ่างน้ำก็ใหญ่เลยนะเฮ้ย อ่างน้ำก็ใหญ่สบายเลย กินเนื้อ
ชอบมากวันนี้ชอบมาก
ชอบมาแหละ
อันนี้อ่ะ เดี๋ยวให้อาหารก็จะกลับแล้วเด้อเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมใหม่อ้าวจะแย่งเอาจากมืออีก
<laughs> จะทะเลนนะ
โอ้ย คันแขวเด้คันแขวเด้
เดี๋ยว สายๆเดี๋ยวอะไรนะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจะพาออกไปเดินเล่น
เดี๋ยวพาไปเล่นเนาะ
ครับเออ
ลมใต้ต้นยางไปไหม
เออ นู่นไปสวนยางนู่น
เอาเชือกซะไป
ไปหาแมง ไปหาหนูวะ
พานิกกี้ไปจับหนู
อืม
อันนี้ลูกอ่ะ น้ำกินหรือยัง
ยังหมดก่อนค่อยกิน
แข็งแรงแต่แค่คุณนะ ไม่ <laughs> ให้ตกดินเลย เจ้าอันนี้หมดแล้ววันนี้เหลือแต่ตัวนี้แล้ววันนี้เจ้าบะเลมกับเบิดแล้ว
เออนี่
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว เห็นกระดูก
เห็นกระดูกอยู่มือนี่นะ
โน่นโน่นเพื่อนมาแล้วโน่น
อ้าวเจ้าลายฝุ่มของสาวปานเนี่ยโอ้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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าลาย <laughs> ขอหมาของแม่บ้านนั่นแหละ
โอ้มาของแม่บ้านเพิ่นบอก
แต่ถ้าเจอไอ้ปีนี้จำไอ้ปีได้
พี่ไม่อาบน้ำเหรอ
มากินน้ำ
กินน้ำแล้ว
ไป
เพิ่นหาอาหารน้องกันคะ
หา
หมดเลยค่ะ
กินต่อไหม
ไปแล้วปานเอ้ยคุณ
ไปมองดูเพื่อน
อ้าว
เป๋ก็ไม่มาสักทีนะถ้ามีจะแบ่งให้เป๋กินอยู่นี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 ่
เห็นเพื่อนมาเหรอ
นี่ ไอ้เป๋แต่ก่อนชื่อคอลัมน์เนาะคอลัมน์
คอลัมน์ เพื่อนเห็นเพื่อนมา เอายืด ยืดเข้าไป
นะ มากินน้ำ นิกกี้ได้อ่างอย่างใหญ่เลยนี่ พอดีแหละสายๆอาบน้ำต้วมเลย ลอยถูสบู่ นี่ จะเรียก
น้องแอนเอาไว้ให้ตลอดยา
นู่น กล่องข้าวก็เยอะแยะน้องแอนก็มาให้กินตลอดกลัวแต่
ส่วนใหญ่ทุกคนถ่ายเห็นแต่ชามนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้อ่ะ
เอออันนั้น
จริงๆชามอันนี้
นี่ชามวันนี้ที่เขาใช้นี่
ชามอันนี้มันใส่อาหารเม็ดอันนี้นะ
อันใหญ่
อันนั้นเอามาใส่น้ำ
ใช่ อันนี้ใส่
อะไรเห็นเพื่อน
แบบเวลาแบบ
เยอะแยะกับข้าว
พี่ๆป้าๆมาเยี่ยม
ใช่
เนาะ
อย่างเช่นคอลัมน์อะไรนี่เนาะ
พี่ๆป้าๆมาเยี่ยมก็ใส่อันนั้น
นิก
กินยังหัวอาหารน่ะ
มันกินแล้ว
พี่แอนเร็วๆ
มาหาพี่แอนเร็วๆเจอเพื่อนแล้ว
พี่แอนเรียก
ถ้าเจอคอลัมน์เนี่ย โอ้ยเนาะ
คนเรียกเอวออกได้นะ
มา
เอวออก
โอ้ยน้ำ
มาอ่อนเอ้า
อย่าไปเล่นกับเขาเหรอ
จะพูดได้แล้วตัวโอ้โอ้วะ
มานี่มานี่มานี่ไปหน่อยไปหน่อย
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปเที่ยว
โอ้เอวเอว
กลางวัน
อ่อนออกแล้ว
ใช่ ไป หาอะไร
หาน้ำ
มันปวดฉี่เหรอ
มีออก ออกไม่ได้หรอก
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นกับนิกกี้นะคะแต่เช้าเลยนะคะ พี่แอนก็ไปกลับไปต้มตับต้มเนื้อต้มไก่มาให้นะคะ
คนจะเฮาคนจะเฮา
ค่ะ